สวัสดีสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนะยุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงเช้าๆแบบนี้นะผมโอ้โหเมื่อคืนครับผมโรนัลโดนะหัวร้อนจีเลยนะผมโดนถอดออกครับแต่ต้องทำเพื่อทีมนะผมรังนิกรับนะฮะ รับรังนิกครับผมรักษาการกุนซือของ manchesterunited เนี่ยยอมรับว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับไม่พอใจที่โดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามครับในนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดแต่เขาต้องทำเพื่อประโยชน์สูงสุดของทีมนะครับ แข้งซุปเปอร์สตาร์ออกอาการหัวเสียสุดๆครับหลังโดนรังนิกเนี่ยเปลี่ยนตัวออกและส่งแฮร์รี่แม็กไวร์ลงไปนะครับเสริมเกมรับเพื่อปรับใช้แผงเซนเตอร์สามคนครับในการรักษาสกอร์ที่นำอยู่สองประตูต่อศูนย์ณเวลานั้นก่อนจบเกมคว้าชัยชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ โรนัลโดเนี่ยเดินออกจากสนามด้วยการบ่นพึมพำครับพร้อมปาแจ็คเก็ตลงพื้นครับผมซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวตั้งคำถามจนรังนิกต้องเข้าไปง้อและอธิบายด้วยนะครับ รังนิกเผยว่าหลังจบเกมนะครับผมเขาถามทำไมทำไมต้องเป็นผมทำไมต้องเปลี่ยนผมออกครับคริสเตียโนโรนัลโดไม่แฮปปี้นะครับ ผมบอกเขานะครับว่าฟังนะฉันต้องตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของทีมและสโมสรด้วยนะครับ เราเจอกับสถานการณ์เดียวกันเมื่อห้าวันก่อนนะครับที่วิลล่าพาร์คครับตอนที่นำอยู่สองประตูต่อศูนย์แล้วเหลือเวลาอีกสิบห้านาทีให้เล่นครับจากนั้นเสมอครับซึ่งเราไม่อยากสร้างความผิดพลาดแบบเดียวกัน ผมตัดสินใจที่จะเปลี่ยนไปใช้แผงหลังห้าคนครับส่งแฮร์รี่แม็กไวร์ลงไปและมาคัสรัชฟอร์ดครับเป็นอีกหนึ่งปีกที่มีความเร็วและผมคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับ ผมบอกกับเขาว่าฉันเข้าใจที่นายยังมีความทะเยอทะยานและอยากยิงประตูด้วยตัวเองแต่บางทีเนี่ยในอีก สองถึงสาม ปีเมื่อนายเป็นเฮดโค้ชเนี่ยนายก็จะหวังว่าจะตัดสินใจเหมือนกันและอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับผมหลังผ่านไปเจ็ดสิบห้านาทีนะครับ ผมไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องกอดผมนะเขาเป็นตัวทำประตูและเขาคงอยากอยู่ในสนามต่อเพื่อยิงประตูแต่สิ่งที่สำคัญกว่าการเล่นให้รัดกุมและมีแข้งขาเพียงพอกับคนที่เล่นลูกโหม่งได้แข็งแกร่งเพื่อป้องกันจังหวะตั้งเตะ พอเรายิงประตูที่สามได้ครับผมบอกกับเขาว่าแบบนั้นเป๊ะๆนะครับผม ผมไม่มีปัญหาใดๆกับโรนัลโดครับเขาเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บเล็กน้อยครับเขาไม่ได้ซ้อมมาสัปดาห์ครึ่งครับและการนำสองประตูต่อศูนย์โดยเหลือเวลาอีกสิบห้านาทีเนี่ยการมีนักเตะอย่างมาคัสรัชฟอร์ดครับอองโตนี่มาซิเอลเนี่ยทำไมถึงไม่ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นล่ะและมันคือเหตุผลที่ผมจะต้องทำแบบนั้นอีกในสถานการณ์เดียวกันนะครับ โอ้โหเมื่อคืนโรนัลโดครับมีอาการหัวเสียเล็กน้อยครับเมื่อโดนเปลี่ยนตัวออกครับนาทีที่เจ็ดสิบกว่านะครับโอ้โหเขายิงไม่ได้ครับเมื่อคืนโอ้โหแต่ก็นะครับรังนี้ก็ต้องเข้าไปง้อนะครับผม ขอบคุณครับผมที่รับฟังในช่วงเช้าแบบนี้ผมสวีดัสสวัสดีครับ